ตำปักแตง เอ๊ะวะ สวัสดีค่ะ แม่น้องมายพาแซ่บมื้อนี้ ได้ตำ ตำแตง หมึกกระดองปูอัดจ้ะ หมึก หมึกกระดองหมึกกระดองตัวใหญ่พี่น้องตัวหน้าหนา อืมผัก อยากกิน อิหยังบักลิ้นไหม้จ้ะ บักลิ้นไหม้บักลิ้นปลา กินผักหอม สลัดเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความอร่อย เอาเอา มีผัดหมี่พร้อมพี่น้อง มาเด้อกินนำกัน ผัดหมี่ อนุญาตเอาผัดหมี่ก่อนนะจ๊ะ ผัดหมี่พี่น้อง ผัดหมี่แบบลาวๆ จักจั่น จักจั่นขั่วซื่อๆจะบ่ได้ใส่หยังพี่น้อง แคบหมูก็มีเด้ ขาดไม่ได้คือแคบหมู ฮ้อนเนาะฝนบ่ตกก็ฮ้อน อืม แซ่บ มาเลยจ้ากินนำกัน สุผู้สุคน ปลาหมึกจ้ะ หมึกกระดอง เฮ็ดให้ลูกกินไปแล้ว เขามาอยู่สิบมื้อ ฮอดบ่ ฮอดสิบมื้อบ่ อืม แซ่บๆจ้ะ วันที่ยี่วันที่ยี่สิบเก้าก็เปิดเทอมแล้วจ้ะ ตำแตงไทย หมึกตัวนั้นนะ หมึกกระดอง นั่นนะ แซ่บ บ่ได้เฮ็ดคลิปสองมื้อสามมื้อเนาะจ้ะ สองมื้อไปหมู่วัดแล้วลูก แม่น้องไม้ขายของจากขายปลาทู คลิปก่อนจ้ะ คลิปก่อนที่เห็นขายปลาทูจ้ะ ผัดหมี่ บางเที่ยก็ตอบคอมเมนต์ช้าจ้ะ ขอโทษขออภัยที่ พวกที่ก็รอคอยคอมเมนต์เนาะจ้ะ อืมบางเที่ยก็บ่เห็นคอมเมนต์ ต้องเปิดเบิ่งซุคลิป ถ้าเมนแบบคลิปล่าสุดก็สิเห็นจ้ะแต่ไปเมนแบบ คลิปที่ผ่านมาแล้วแบบหลายโดนแล้วจั่งซี้น่ะมันก็ บ่เห็นจ้ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์จ้ะ ให้แม่น้องมายด์ พอไปถึงฟังฟังฝันนำกันจ้ะ จังมื้อนี้อัดคลิปกะ ก็บ่ได้ไปหาหมู่หาพวก ถ้ามื้อใดว่างก็จะ ไป มาจ้ะถ้าบ่เมื่อย นั่นน่ะ แซ่บพี่น้อง ต้นหอม อันนี้บ่แม่นหอมไทยจ้ะ เจ้าหอมหยัง หอมทุเรียนมันแพง ผักชีต้นหอมแพงจ้ะ บ่ลืมไหม อยากกิน ต้องกินกับ ก๋วยเตี๋ยวนะ เลยดิ อืมครับ ขอลอง จักกะจัน เมื่อนานมาแล้วพี่น้องจักกะจันนะ อีนางเคยอิ่มปะเนี่ย แซ่บไทย มึกมันหนาพี่น้อง อืม น่ากระถิน เหี่ยว
ไกลไกลตาม ฮัลโหล เออ มันเป็นไง เกือบได้หรอก อืม
ทำถ้ามันบ่ไปบ้านอื่นมันก็บ่ตาย
อืมเกี่ยวกับที่ขาย
มันไปมาจัดจัด
พี่น้องมันเขียวมันเป็นตา
ฮะ
พี่น้องมันเขียวมัน
ตายมาแล้ว
ตัวมันโคตรไง ลายแน่
ส้มตำ อิ่มพี่น้อง อิ่มแล้วอ่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กับน้องมายนะจ๊ะ แม่น้องมายโคราช สาวโคราชเลย ถึงจะเปลี่ยนชื่อช่องก็คือเก่าเด้อจ้า คนผู้เก่า ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณกำลังใจที่ให้มาจ้ะเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า นางเริ่มโต นางเขากล่องหน่อยนึง สำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้าจ้าลำลำละเวสุปุสุคนร่างกายแข็งแรง